สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันพุธแล้ว วันพุธอีกแล้วเมษายน มากินข้าวกันเถอะมากินข้าวกัน เดี๋ยว ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ข้าวกล้องเนาะ ปลาสลิดอีกแล้วจ้ะ ปลาสลิด แล้วก็น้ำพริก อันนี้น้ำพริกอะไรอะน้ำพริก ปลาแห้งมั้ง <laughs> แกงส้มกุ้งมะรุม แค่นี้ กินแค่นี้ค่ะ มากินกันเถอะ ข้าว แกงส้มตักใส่ปาก แกงส้ม น้ำพริกนิดหน่อย แล้วก็ปลา ปลา ปลาสลิดค่ะ ใช้มือเลยแล้วกันนะ กิน ชอบกินปลาสลิดอร่อย มันเยอะแต่ว่า มันเป็น มันที่ไม่อ้วนมากนะ เพราะว่า ไม่ได้เวลาเราทอดใช่ปะ ไม่ต้องไปใส่น้ำมันเพิ่มนะ ก็คือจี่กับกระทะเลยอะจี่กระทะแล้วก็เดี๋ยวน้ำมันอะ ในตัวปลาเนี้ยมันก็ ในตัวปลามันก็จะออกมานะจ๊ะ ไม่ต้องไปใส่น้ำมันนะคะทุกคนคะ อืม อร่อย ใช้มือผสม ร้อนเนาะ สิบโมงครึ่ง ข้าวเช้า บวกเที่ยงไปเลย ทำอะไรกันบ้างคะ อืม สบายดีกันไหม หายเบื่อหรือยัง ก็ยังกักตัวกันอยู่เนาะ ไปไหนก็ไม่ได้ วันนี้สี่สิบห้าละ สงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นกันใช่ไหมเอ่ย ไม่เป็นไรเนาะ สงกรานต์ไม่เป็นไม่เล่นไม่เป็นไร อืมอร่อย อืม ถามว่า แต่งหน้าทุกวันไหม ใช่ค่ะ อุ๊ย ขออภัย ก็คือ ก็ยังขยันอยู่เนาะ จะได้มีอะไรทำแล้วอย่างหน้าไม่โทรมด้วย อยากหน้าสดใส จะได้ดูแบบ สดใสร่าเริง กบเกลื่อน อืมอืม อืม กินต้องระวังกลางนะเนี่ยกลางเยอะ กินได้ทุกวันเลยนะ ไม่เบื่อ แล้วก็ น้ำพริกวันนี้ไม่มีผัก ต้องไปหาซื้อผัก ไม่ออกไปไหนอ่ะ กินข้าวคนละทีกับคุณแม่ เงียบเชียว อืม อืม อร่อยกรอบ โชคดีมีแม่ทำกับข้าวกิน นางก็มาทอดปลาให้กิน อืม ไปแล้วค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe เอ้ยกดไลค์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มากค่ะเอาละ